ผ้าไหมไทย พลังแห่งเอกลักษณ์ไทย จากสายพระเนตร สมเด็จพระพันปีหลวง การเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของพสกนิกรชาวไทย พระองค์ทรงเป็นแสงสว่างและกำลังใจให้แก่พสกนิกรทั่วประเทศ ดังปรากฏในโครงการพระราชดำริและพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงริเริ่มอย่างมากมาย ให้พสกนิกรได้กินดีอยู่ดี โดยเฉพาะการยกระดับหัตถกรรม หัตถศิลป์พื้นบ้าน และยกระดับผ้าไทย สร้างอาชีพให้พสกนิกรของพระองค์ท่าน หนึ่งในพระราชกรณียกิจสำคัญคือการฟื้นฟูผ้าไหมไทย ให้กลายเป็นพลังทางเศรษฐกิจและศิลปวัฒนธรรมของชาติ ผ่านสายพระเนตรที่มองเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น พระราชดำริในการส่งเสริมอาชีพทอผ้าไหม เริ่มขึ้นเมื่อครั้งเสด็จเยี่ยมราษฎรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงพุทธทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ทรงเห็นว่าผ้าไหมมัดหมี่ของฝีมือชาวบ้านนั้นงดงาม แต่ไม่มีตลาดรองรับ จึงมีพระราชดำริให้ส่งเสริมเป็นอาชีพเสริมหลังฤดูทำนา เพื่อให้ประชาชนมีรายได้และสามารถพึ่งพาตนเองได้จากพระราชดำริดังกล่าว พระองค์ได้สถาปนามูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพื่อให้เกิดระบบพัฒนาอาชีพอย่างเป็นรูปธรรม ตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การทอผ้า การย้อมสีธรรมชาติ การออกแบบลวดลาย ไปจนถึงการตลาดที่เป็นธรรมศูนย์ศิลปาชีพในพระราชูปถัมภ์หลายแห่งทั่วประเทศ ได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนและผู้หญิงในชนบท จนสามารถสร้างอาชีพอย่างมั่นคงและยั่งยืน พระองค์ยังทรงเป็นแบบอย่างของการใช้ผ้าไหมไทยในชีวิตจริงและในเวทีนานาชาติ โดยเฉพาะเมื่อครั้งเสด็จเยือนประเทศต่างๆ พระองค์ทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมไทยที่ตัดเย็บอย่างประณีต ร่วมออกแบบกับดีไซเนอร์ชั้นนำเช่น ปีแอร์ บรังแมร์ ดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศส ผู้ช่วยออกแบบชุดพระราชนิยมที่ผสมผสานเอกลักษณ์ไทยกับแฟชั่นตะวันตก จนผ้าไหมไทยได้รับการยอมรับในระดับโลกพระราชกรณียกิจด้านศิลปาชีพไม่เพียงสร้างคุณค่าให้กับผ้าไหมไทย แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ส่งผลให้เกิดการรวมกลุ่มผลิตผ้าไหมคุณภาพสูง และส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ ผ้าไหมไทยจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจที่แสดงถึงความสามารถของชาวไทยในทุกภูมิภาค ผ้าไหมไทยจากสายพระเนตรของสมเด็จพระพันปีหลวง คือมรดกแห่งพระปัญญาและพระเมตตาที่เปลี่ยนผืนผ้าให้เป็นพลังแห่งชีวิต พระราชกรณียกิจด้านศิลปาชีพยังคงดำรงอยู่ในทุกชุมชนทอผ้าไทย และในหัวใจของประชาชนชาวไทยตราบนิรันดร์ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้